มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศข่าวดีหลังยืนยันบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยออกไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยสัญญายาว 2 ปีครึ่ง จนจบฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้าย ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2569 มาดามแป้งเป็นคนเลือกกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามาคุมทัพด้วยตัวเอง ในช่วงที่ยังเป็นผู้จัดการทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 ก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ โดยโปรแกรมต่อไปของโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิ คือพาทีมชาติไทยลงทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งทีมชาติไทยจะออกไปเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ 21 มีนาคม และกลับมาเล่นที่กรุงเทพในวันที่ 26 มีนาคม 2567